Lotto Banban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปของวันที่ยี่สิบสองเนี่ยไม่มีเสียงขอโทษด้วยนะคะก็คือ มันรีบทำมากเพราะว่าวันนี้เดินทางนิดนึงนะคะก็คือเที่ยวยังเที่ยวอยู่นะคะยัง ยังมา holiday บ้านเราก็เลยได้เที่ยวไปนู่นไปนี่ก็เลย คลิปก็เลยอาจจะยังไม่สะดวกเพราะว่ายังไม่ได้อยู่แบบที่ใดที่หนึ่งแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วนะคะอธิบายนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยวันที่ยี่สิบสามมีนาคมมาฝากกันนะคะสำหรับเมื่อวานนี้เนาะเจาะคือตอนเมื่อวานนี้เจาะไปสิบชุดนะคะก็ถ้าใครตามตัวเจาะก็เข้าเนาะเพราะว่าตัวฟันเมื่อวานหลักห้าไม่มานะคะแต่ว่าตัวรองสามมานะคะยังไงสำหรับใครที่ตามตัวเจาะก็ยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมีแนวทางมาให้อยู่วันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ Lotto Banban ขอเพิ่มอืมวินห้าตัวบนล่างมาฝากกันนะคะตัวละสองบาทเนี่ยจะทุนจะอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นทุนก็คือติดเบิ้ลชุดห้าตัวเลขด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาลองดูกันนะ แต่จะบอกว่าตั้งแต่คลิปนี้ต่อไปคือจะมีวินห้าตัวมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เลือกเอาไปปรับใช้นะคะโอเคค่ะจะได้มีแนวทางมากขึ้นเนาะวันนี้ก็ใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะวันนี้ Lotto Banban จะมีเด่นเป็น เดี๋ยวนะคะ คืออย่างนี้เอาให้ดูก่อน วันนี้นะคะ สามห้าตอนแรกอ่าตอนแรกฟันเป็นห้าแต่ดันมาสามนะคะ เราก็จะเอาสีออกก่อนนะโอเค เอาสีออกมามันมาหลักสามหลักนี้เนาะ แบบหนึ่งนะคะเติมสีก่อนเนาะ โอเคมันมาหลักสามคราวนี้ เราก็มาดูก่อนสิ ตัวอย่างมันมีไหม โอเคค่ะคราวนี้เราต้นมากก็เลยอยากจะวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองฟันหนึ่งดูนะมันอาจจะเป็นคือเลขมันมาอย่างเงี้ยมันมาสลับมาอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นฟันปลาก็ได้นะคะแนวทางเลขนะคะ อืม โอเคค่ะก็คราวนี้เราต้นบ้านอยากจะฟันเป็นหนึ่งนะวันนี้นะคะแต่เรามาลองดูกันก่อนเนาะ Lotto Banban จะให้เด่นเป็น หนึ่งแล้วกันค่ะรองเป็นสองนะคะ โอเคค่ะคราวนี้นี่เลยนะคะแนวทางสามตัวก็จะมีให้ตามนี้นะคะ ห้าสองห้า ห้าสองหกก็ไล่ไปถึงหลักเก้านะคะสองหนึ่งห้า สองหนึ่งหกก็ไล่ไปถึงหลักเก้าเหมือนกันนะคะเอาละค่ะหลักหนึ่งที่เราต้นบ้านจะเจาะก็จะเป็นหนึ่งห้านะคะหนึ่งหกนะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะจ๊ะส่วนหลักสองเป็นก็เหมือนเดิมค่ะสองห้านะคะ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า คือตัวรองไม่ใช่ไม่มาเลยนะดูตัวอย่างวันนี้คือตัวรองเข้านะคะ ก็ แต่ว่า Lotto Banban ขอฟันเป็นหนึ่งนะคะ ลองเราจะลองเล่นทางซิกแซกดูเพราะว่าจริงๆคิดว่ามันน่าจะมาตามสถิติอย่างเงี้ยเรียงมาสักสามแล้วค่อยเปลี่ยนมาฝั่งนี้นะคะแต่มันดันเล่นเป็นสาม สามมาฝั่งนี้เลยค่ะเราก็จะลองเล่นฟันปลาดูนะคะ โอเคนะพรุ่งนี้จะเป็นฟันเป็นหนึ่งนะคะ ส่วนตัวฟันส่วนตัวเน้น Lotto Banban ก็จะเน้นเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ อืม คราวนี้สำหรับวินห้าตัวเนี่ย Lotto Banban จะให้ทุกคนลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเจาะของ Lotto Banban ดูนะใครอยากเน้นเป็นอย่างอื่นเอาไปปรับใช้เอาไปเจาะเอาไปวินเอาไปมัดเอาไปปรับใช้อย่างอื่นได้หมดเลยนะคะสำหรับวินห้าตัว Lotto Banban จะให้เป็นหนึ่ง สอง ห้า หก เก้านะคะ Lotto Banban จะให้วินห้าตัวตามนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมัดเนี่ยเดี๋ยวนะเขาไม่ได้เรียกมัดสิเขาเรียกวินเนาะโอเคสำหรับวินห้าตัวเนี่ยก็จะไล่ไล่เลขได้ตามนี้นะคะ วินห้าตัวนะก็จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่งค่ะก็คือเราจะเอาตัวมันก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นวินเลยนะ Lotto Banban จะอธิบายนะคะจะหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะคะหนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง เก้านะคะหลักสองก็จะเป็นสอง สองนะสอง ห้า สอง หกแล้วก็สอง เก้านะคะไล่มาเป็นหลักอืมแป๊บนึงนะคะเลิกแป๊บปะโอเคก็ ไล่มาเป็นหลักห้านะก็จะเป็นห้า ห้าก่อนห้า หกแล้วก็ห้า เก้านะคะ หลักหกก็จะเป็นหก หกนะคะ หก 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 เก้าส่วนหลักเก้าก็จะเป็นเก้า เก้าแค่นี้ค่ะเราจะเล่นอยู่อย่างนี้นะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นี่นะเล่นอยู่อย่างนี้นะคะสำหรับวินห้าตัวเนี่ยจะอยู่ตามนี้นะจะอยู่จะอยู่ประมาณนี้นะคะเปลี่ยนสีแป๊บนึง ฉูดฉาดเกินเหตุ นะคะ โอเคนี่นะก็คือวินห้าตัวเนี่ยอันนี้คือวินห้าตัวนะทุกคนโอเค หนึ่ง สอง ห้า หก เก้าเรากระจายวินมาได้ตามนี้นะคะทุกคนยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะว่ามันจะมีตามนี้ไหมนะคะมันจะเข้ากับตัวเน้นหรือตัวเจาะไหมนะคะสำหรับวินห้าตัวที่เราต้นบ้าน มีสูตรใหม่มาแนะนำนะคะก็จะเป็นวินห้าตัวนะ ก็ไม่ได้บอกว่าจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอยากให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวที่ตัวเองชอบดูนะว่าจะมีตัวชอบไหมนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตามที่มาคอมเมนต์กันที่ที่ห้องชุมชนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยแล้วก็ ขอโทษที่หายไปหลายวันแต่ตอนนี้ก็จะพยายาม อัพทุกวันเลยนะคะก็คือแนวทางหวยฮานอยเนี่ยจะมีให้ทุกวันนะคะนอกจากว่าจะกลับไปต่างประเทศเนี่ยก็จะบอกก่อนว่าช่วงนี้บินนะคะจะไม่ได้จะไม่ได้อัพโหลดสักวันหรือวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าช่วงที่บินก็จะไม่มีเวลานะคะยังไงฝากกันด้วยนะคะทุกคนยังไงก็มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้มาลุ้นกันพรุ่งนี้เนาะว่าตัวว่าแนวทางเลขหวยฮานอยของ Lotto Banban จะเข้าไหมนะคะยังไงฝากไว้ด้วยพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนเฮงรวยสวัสดีค่ะ